สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะมาจัดงานประกวดเดินแบบธีมสีสายรุ้งนะคะ แสนสวยกันเลยนะ เพราะว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือน Pride Month นั่นเองนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยก็เป็นสีสายรุ้งนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพานางแบบแต่ละคนนะคะเขาเนี่ยมาเดินแบบดูกันนะ แล้วเงื่อนไขในการประกวดนะคะเพื่อนๆก็คือผู้เข้าประกวดแข่งขันแต่ละคนเนี่ยจะต้องไปตามหาชุดสีสายรุ้งนะคะ มาแต่งตัวให้สวยสดงดงามกันเลย แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะโหวตกันคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ว่าอยากให้ใครเนี่ยเป็นผู้ชนะนะคะ หมายเลขอะไรพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่โพนี่กันหน่อยนะจ๊ะเอาล่ะผู้เข้าประกวดแข่งขันคนแรกนะคะ เชิญเข้าประกวดได้เลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนฉันมีชื่อว่าอลิสนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยฉันจะมาหาชุดให้เพื่อนๆดูกันเลยนะว่าแนวสไตล์ของฉันเนี่ยฉันชอบแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวอลิสพาเพื่อนๆมาที่นี่กันเลย เป็นร้านขายเบเกอรี่ค่ะอลิสนะคะก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเอาของตรงนี้เลยนะ มันเป็นทิชชู่ค่ะหยิบไป1แผ่นนะ แล้วก็ที่ที่อลิสจะไปนะคะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ เป็นร้านขายเสื้อผ้ากีฬาเลย เดี๋ยวอลิสนะคะจะพาเพื่อนๆเดินมาตรงนี้เลย ตรงนี้อ่ะเพื่อนๆสังเกตเห็นหรือเปล่าว่ากระจกนะคะ มันมีรอยเปื้อนอยู่อลิสนะคะจะเอาแผ่นอันนี้เนี่ยมาเช็ดนะคะ แล้วเราจะได้ของขวัญมาแบบนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าชุดของอลิสเนี่ยจะเป็นยังไงนะนี่ค่ะ เป็นหมวกสีสายรุ้งนะคะ มีสายรุ้งด้วย แล้วก็มีเสื้อ crop แบบนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นถัดไปเป็นกางเกงสีสายรุ้งเลยค่ะ สวยไหมคะ แต่ว่ายังไม่หมดนะอลิสเนี่ยยังไม่มีรองเท้าใส่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้เลยค่ะชแวบเลยค่ะ นี่นะคะอลิสเนี่ยจะเอารองเท้าอันนี้มาใส่นะคะ จะได้เข้ากับชุดนี้ค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าอลิสนะคะก็อยากได้กระเป๋าอ่ะ เอากระเป๋าอันไหนดีนะ งั้นเดี๋ยวขอลองอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยก็ดูสวยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆชอบหรือเปล่า แต่ว่าอลิสเนี่ยยังไม่ชอบเท่าไหร่เลยอ่ะอลิสนะคะอยากได้ของแบบอื่นนะตรงนี้นะคะ ห้องนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเข้ามานั่งนะ มันจะมีของเนี่ยออกมาเด้งแบบนี้ด้วยค่ะเนี่ยเป็นเสื้อผ้าใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวอลิสขอนั่งดูก่อนนะ อันนี้เนี่ยยังไม่ถูกใจเลยอลิสอยากได้เป็นกระเป๋านะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ชื้ออุ๊ยได้หรือยังอ่ะ ได้แล้วค่ะอลิสเจอกระเป๋าแล้วนะ เดี๋ยวอลิสเนี่ยขอใส่เสื้อผ้าชุดเดิมก่อนนะคะ หายไปไหนแล้วอ่ะ เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวอลิสขอใส่เสื้อผ้าตัวเดิมก่อนนะ โอเค เอาล่ะอลิสได้เสื้อผ้าตัวเดิมแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็คือชุดที่อลิสจะใส่นะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีกระเป๋าเนี่ยสีสายรุ้งด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า และนี่นะคะก็คือชุดของหมายเลข1นะคะ คุณอลิสเลยมาในธีมแบบ Y2K นะคะ เป็นสีสายรุ้งแต่มีความเท่อยู่นะจ๊ะเพื่อนๆ และถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมโหวตหมายเลข1น้องอลิสนะคะ เป็นผู้ชนะด้วยนะ ต่อไปนะคะก็ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข2เนี่ยมาเข้าประกวดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันมีชื่อว่าออลิฟนะ ฉันเนี่ยจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ มาติดตามชมนะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวโอลิฟเนี่ยพาทุกคนมาดูที่นี่ดีกว่าเป็นร้านขายเสื้อผ้าน้องหมีเลยค่ะ ไหนโอลิฟขอดูซิมีเสื้อผ้าสีสายรุ้งหรือเปล่านะ เอ๊ะดูเหมือนว่าโอลิฟเนี่ยจะเห็นอะไรนะคะ นี่ไง เสื้อผ้าสีสายรุ้งนะคะ อันนี้เนี่ยน่ารักสุดๆเลยค่ะโอลิฟชอบมากเลย เดี๋ยวโอลิฟขอลองก่อนนะชูแววเอาชุดนี้เลยค่ะ แต่ว่านะรองเท้าเนี่ยยังไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยวไปหารองเท้ากันดีกว่านะคะ เดินออกจากร้านไปเลยชูแวบชูแวบชูแวบแล้วก็ดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะออลิฟจำได้ มันมีเป็นรองเท้าเนี่ยขายอยู่นะคะ เดี๋ยวขอเดินมาดูตรงนี้ดีกว่า นี่ไง แค่มองนอกร้านนะคะโอลิฟก็เห็นแล้ว มีรองเท้าสีสายรุ้งด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะคะ ไหนโอลิฟขอดูซิมีหรือเปล่านะคะดูเหมือนว่ารองเท้านะคะจะอยู่ตรงนี้เลยอ่ะเห็นแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยเอามาลองใส่ดีกว่านะคะ ชึบเลย ว้าว สวยจังเลยค่ะ แต่ว่านะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ผมโอลิฟเนี่ยยังธรรมดาอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวเรานะไปหาของตกแต่งบนผมดีกว่านะคะ เดี๋ยวโอลิฟนะคะจะพาทุกคนมาที่นี่เลย เป็นร้านขายเครื่องสำอางค่ะ ดูเหมือนว่าในร้านนี้นะคะ จะมีของสีสายรุ้งขายด้วยนะ นี่ไงเจอแล้ว เป็นของเนี่ยเอาไว้ติดผมเลย เป็นที่คาดผมนะคะ สวยไหมคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าในร้านนี้นะคะโอลิฟเห็นเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาใส่ของติดหลังอยู่นะ เป็นลายสายรุ้งเลยค่ะ โอลิฟขอหน่อยละกันนะ เอ๊ถอดยังไงเอ่ยถอดยังไงนะ ถอดแบบนี้นี่เองเดี๋ยวโอลิฟขอเขาละกันนะ นี่ไงคะสีสายรุ้งแล้ว เดี๋ยวโอลิฟขอใส่ก่อนนะคะชื่อเลยเป็นไงคะสวยไหมเสร็จแล้วค่ะสำหรับชุดของโอลิฟนะ เอาละค่ะทุกคนดูเหมือนว่าน้องโอลิฟนะคะ จะแต่งตัวเสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้เนี่ยก็มาในธีมสีสายรุ้งนะคะ ออกไปโทนม่วงๆเนอะน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบหมายเลข2กันนะจ๊ะอย่าลืมโหวตให้หมายเลข2เป็นผู้ชนะด้วยนะ เอาล่ะต่อไปนะคะ ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข3ต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันคือหมายเลข3นะ ชื่อว่าเคที่ค่ะ ฉันเนี่ยจะทำให้เต็มที่เลยนะคะ อย่าลืมโหวตฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยมาดูที่ร้านนี้ดีกว่านะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าบาร์บี้เลย เอ๊ะดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะมีสีสายรุ้งนะคะ ว้าวพอดีจังเลยอ่ะงั้นฉันขอลองละกันนะหุยสวยจังเลยค่ะ แบบนี้เนี่ยฉันต้องได้ที่1แล้วแหละ แต่ว่านะ รองเท้าของฉันเนี่ยยังไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยขอไปหารองเท้าก่อนนะชวบชวบชวบเดี๋ยวฉันนะคะจะมาหารองเท้าเนี่ยที่นี่เลยค่ะ เอะอยู่ไหนนะรองเท้าสีสายรุ้ง คู่นี้ดีไหมนะ เดี๋ยวขอลองก่อนนะคะ คู่นี้เนี่ยก็ดูสวยดีเหมือนกันนะคะแต่ว่านะ ฉันเนี่ยรู้สึกว่าจำได้ว่ามีสีสายรุ้งอีกนะคะ นี่ไงเจอแล้ว ไหนขอลองดูซิว้าวรองเท้าคู่นี้เนี่ยเหมาะกับฉันดีนะคะงั้นฉันเอาเป็นรองเท้าคู่นี้แล้วกันค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยมาดูร้านหมวกร้านนี้ดีกว่านะ ไหนดูซิมีอะไรให้ฉันเนี่ยเอาไปใส่บ้างนะ เอ๊ะดูเหมือนว่าฉันเนี่ยจะเห็นหมวกสีสายรุ้งแล้วนะคะ นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห อะไรมันจะพอดีขนาดนี้เนี่ย แต่ว่านะก่อนอื่นเลยฉันเห็นคนนี้เนี่ยใส่แว่นน่ารักจังเลยอยากฉันขอลองใส่สิว้าวสวยไหมคะเหมาะกับฉันไหมอยากฉันว่าเนี่ยแว่นตาอันนี้นะเหมาะกับฉันฝุดๆเลยค่ะ ดูเหมือนว่าหมายเลข3นะคะเขาจะมาในธีมวัยรุ่นสีสันสดใสนะคะ ทุกคนอันนี้เนี่ยน่ารักสุดๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบกันนะคะ อย่าลืมโหวตหมายเลข3นะคะ เป็นผู้ชนะด้วยนะจ๊ะ ต่อไปนะคะก็เชิญหมายเลข4เข้าประกวดแข่งขันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนฉันเป็นหมายเลข4นะ ฉันมีชื่อว่าไมมินค่ะ แล้วก็นะชุดของฉันจะเป็นยังไงเนี่ย เพื่อนๆมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะมาที่นี่เลยค่ะ เป็นร้านขายเสื้อผ้าน้องหมีนะ แล้วก็เสื้อผ้าที่ฉันจะมาเลือกใส่ในวันนี้นะคะ ก็คือชุดนี้เลย เห็นหรือเปล่าคะว่ามันมีสายรุ้งเนี่ยอยู่ที่บนเสื้อผ้าด้วยนะคะ สวยหรือเปล่า แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยขอมาเลือกรองเท้าก่อนนะคะ ดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยมีคนใส่รองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะ งั้นฉันเนี่ยขอเป็นรองเท้าของคนนี้ละกันค่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยขอถอดแป๊บนึงนะ ชืบเลยค่ะ ได้แล้วนะ ฉันจะใส่รองเท้าคู่นี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ฉันขอมาเลือกหมวกก่อนนะ ฉันอยากได้เป็นหมวก bucket แบบนี้ค่ะ แล้วก็อยากได้เป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ จะได้เข้ากับชุดค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวฉันพาทุกคนมาดูที่นี่เลย ร้านขายเครื่องสำอางค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ มันมีสร้อยคออยู่นะ เป็นสายรุ้งเลย เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าคะ ฉันเนี่ยจะใส่อันนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีน้องผู้หญิงเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะ เขากำลังใส่ต่างหูอยู่ค่ะ เดี๋ยวฉันนะจะขอไปด้วยละกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลย มีเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เหมาะกับสร้อยคอของฉันเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยมาดูที่โรงเรียนดีกว่าค่ะ หมายเลขสีที่ฉันถืออยู่นะ เป็นสีเขียวเลย ฉันอยากได้เป็นแว่นตาสีเขียวอ่ะ เดี๋ยวฉันพาทุกคนมาดูตรงนี้ดีกว่านะ ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าคะ ตรงนี้เนี่ยมันมีเป็นทานตะวันนะ ฉันจะทำให้ดอกทานตะวันเนี่ยบานออกทุกดอกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ดอกนี้เนี่ยอีกหนึ่งดอกนะคะ ชึบเลย แล้วฉันเนี่ยก็จะได้เป็นของขวัญความลับมาค่ะ เป็นแว่นตาสีเขียวเลยนะ เป็นไงคะ สวยหรือเปล่า แล้วก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวฉันพาทุกคนมาที่นี่เลย ร้านขายเสื้อผ้ากีฬาค่ะ ว้าว ดูเหมือนว่าจะมีคนเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้าทิ้งเอาไว้แล้วนะ ฉันจะเอาเสื้อตัวนี้ค่ะมาใส่เลยละกันนะชะแวบเลยค่ะ นี่ก็คือลุคของฉันนะคะ ดูเหมือนว่าคุณไมมินหมายเลข4นะคะ จะแต่งตัวได้น่ารักมากๆเลย แถมยังมีเสื้อคลุมเนี่ยสีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสีสายรุ้งด้วยสะดุดตาสุดๆเลยค่ะ และถ้าชอบหมายเลข4กันนะคะ อย่าลืมโหวตหมายเลข4เป็นผู้ชนะด้วยนะ ต่อไปนะคะก็ขอเชิญหมายเลข5ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเข้าประกวดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อไลล่านะ หนูเนี่ยอาจจะหน้าตาเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าหนูเนี่ยยังน่ารักเหมือนเดิมนะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากรู้กันแล้วก็ว่าชุดของหนูเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ อย่าลืมจำกันนะคะว่าไลล่าหมายเลข5นะ ว่าแต่นะไลล่าจะใส่ชุดไหนดีนะงั้นเอาเป็นเสื้อแบบนี้ละกันค่ะเป็นเสื้อสีรุ้งเลยนะที่แขนค่ะแล้วก็มีลายยูนิคอร์นด้วยนะน่ารักฝุดๆเลยแล้วก็ต่อไปนะคะไลล่าขอมาเลือกกางเกงที่นี่ดีกว่าค่ะเป็นร้านขายเสื้อผ้ากีฬาเลยนะไลล่าจำได้นะคะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีห้องความลับค่ะถ้าเรานั่งนะมันจะมีเสื้อผ้าหล่นออกมาด้วยเชวบเลยนี่ไงมีเสื้อผ้าหล่นออกมานะแต่ว่าชุดนี้นะคะไลล่าเนี่ยยังไม่อยากได้ค่ะไลล่าอยากได้กางเกงตัวนี้มากกว่าค่ะน่ารักน่ารักเลยนะแต่ว่านะจะว่าไปเสื้อก็สวยนะคะแต่ว่าไลล่ายังไม่ชอบอ่ะงั้นเอาเป็นเสื้อตัวเดิมแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวไลล่าเนี่ยขอถอดพวกกระเป๋าออกก่อนนะคะเพราะว่าไม่สวยอ่ะมันไม่เข้ากับชุดของไลล่าค่ะแล้วก็รองเท้านะคะไลล่าอยากได้รองเท้าคู่นี้ค่ะเพราะว่าตรงรองเท้าเนี่ยมีสีสันสวยงามดูเหมือนเป็นสีสายรุ้งมากเลยค่ะต่อไปนะคะไลล่าจะพาเพื่อนๆมาที่สถานีรถไฟที่นี่เลยค่ะตรงนี้นะคะจะมีบัตรคีย์การ์ดพิเศษอยู่นะเป็นความลับนะคะเดี๋ยวไลล่าเนี่ยขอถือไปก่อนดีกว่านะแล้วก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูทางนี้เลยค่ะตู้นี้นะมันมีความลับค่ะไลล่าจะเปิดแล้วนะชืบเลยนี่ได้เป็นของขวัญมานะคะเราจะแกะเลยอันนี้เนี่ยเป็นหูฟังยูนิคอร์นสายรุ้งนั่นเองนะคะสวยหรือเปล่าคะแล้วก็ที่ถัดไปที่ไลล่าจะไปนะคะก็คือบ้านเล็กหลังนี้เลยค่ะประกวดทั้งทีนะคะต้องจัดเต็มเลยเดี๋ยวไลล่าเนี่ยขึ้นไปชั้น2ก่อนนะคะตรงนี้เนี่ยมันมีพุ่มไม้ความลับด้วยนะคะถ้าเราเปิดออกเนี่ยเชแวบนะคะได้แล้วเป็นยูนิคอร์นเลยทั้งตัวไลล่านะคะก็เป็นยูนิคอร์นหมดเลยค่ะสวยไหมคะดูเหมือนว่าน้องไลล่านะคะเขาจะมาในธีมสีสายรุ้งแบบเป็นยูนิคอร์นทั้งชุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นหูฟังกระเป๋าแล้วก็เสื้อนะคะสวยงามมากๆเลยนะน่ารักสมวัยมากๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบกันนะอย่าลืมโหวตหมายเลข5น้องไลล่าเป็นผู้ชนะด้วยนะคะขอให้ไลล่าอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะอย่าลืมโหวตหนูนะต่อไปนะคะขอเชิญหมายเลข6เนี่ยผู้เข้าประกวดแข่งขันเข้าประกวดได้เลยค่ะสวัสดีค่ะฉันหมายเลข6นะฉันมีชื่อว่าเรนนี่ค่ะแล้วก็นะเดี๋ยวฉันเนี่ยพาเพื่อนๆไปเลือกชุดสีสายรุ้งดีกว่านะ ชุดที่ฉันจะมาเลือกนะคะก็คือชุดนี้เลยเพราะว่าแขนเสื้อนะคะมีเป็นลายสายรุ้งด้วยสวยมากๆเลยค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวฉันเนี่ยพาทุกคนมาที่นี่ดีกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าเลยก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวฉันเนี่ยขอเดินมาทางนี้ก่อนนะชแวบเลยฉันจะเอาเสื้อผ้าตรงนี้เนี่ยไป1ชุดนะแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวฉันเนี่ยมาทางนี้ดีกว่านะคะเพื่อนๆชแวบชแวบชแวบเลยตรงนี้เนี่ยมันมีคนใส่เอี้ยมสีสายรุ้งอยู่นะคะก็คือคนนี้เลยค่ะเดี๋ยวฉันนะขอเปลี่ยนชุดให้เขาก่อนนะคะชแวบแล้วนี่ไงเป็นสายรุ้งแล้วนะคะสวยหรือเปล่า ดูเหมือนว่าฉันนะจะเหลือบเห็นโบตรงนี้นะคะน่ารักจังเลยอ่ะฉันขอติดดูซิว้าวสวยจังเลยค่ะเพื่อนๆชอบไหมต่อไปนะคะรองเท้าเนี่ยฉันจะมาเลือกรองเท้าในนี้นะแล้วก็ใส่ถุงเท้านิดนึงค่ะเป็นแบบนี้เลยเป็นลายๆนะคะสวยงามเหมือนสีสายรุ้งเหมือนกันค่ะดูเหมือนว่าหมายเลข6นะคะจะเอาเอี๊ยมมาด้วยนะน่ารักสุดๆเลยเป็นสีสายรุ้งด้วยนะคะถ้าชอบหมายเลข6กันแล้วก็อย่าลืมโหวตให้เธอเป็นผู้ชนะด้วยนะต่อไปนะคะขอเชิญหมายเลข7เนี่ยผู้เข้าแข่งขันเข้าประกวดได้เลยค่ะสวัสดีค่ะฉันคือหมายเลข7นะฉันมีชื่อว่าบราวนี่ค่ะอย่าลืมโหวตให้ฉันเป็นผู้ชนะด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่าชุดของฉันจะเป็นยังไงค่ะชุดของฉันนะบอกเลยว่าไม่เหมือนใครเลยเพราะว่าฉันเนี่ยจะมาหาเสื้อผ้าในนี้ให้หมดเลยไหนดูซิอันไหนสีสายรุ้งบ้างนี่ไงเจอแล้วฉันเจอสีสายรุ้งแล้วนะแล้วก็ชุดข้างในเนี่ยฉันอยากได้เป็นชุดกระโปรงนะจ๊ะแล้วฉันเนี่ยก็ชอบสีชมพูมากๆด้วยฉันเอาเป็นแบบนี้ละกันนะแล้วก็ขอติดที่คาดผมนิดนึงละกันนะเอาแบบไหนดีเอาเป็นแบบนี้ละกันแล้วก็สีชมพูด้วยนะแล้วก็รองเท้านะฉันเลือกเป็นแบบนี้เลยได้แล้วชุดของฉันดูเหมือนว่าหมายเลข7นะคะเขาจะเลือกเสื้อผ้าเนี่ยมาจากในแคตตาล็อกหมดเลยนะแถมแต่งออกมาเนี่ยก็ดูสวยงามมากๆนะจ๊ะถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็อย่าลืมโหวตหมายเลข7นะคะคุณบราวนี่เนี่ยเป็นผู้ชนะด้วยนะคะคนต่อไปนะคะหมายเลข8ค่ะขอเชิญหมายเลข8เข้าประกวดแข่งขันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะฉันคือหมายเลข8นะแล้วฉันเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปดูเสื้อผ้าสุดพิเศษเลยเป็นโค้ดลับนะคะไปดูกันดีกว่านะก่อนอื่นนะคะฉันจะมากดตรงนี้เลยค่ะแล้วก็เลื่อนมาสุดทางตรงนี้เลยนะต่อไปนะคะเราจะมากดคำว่า promo code ตรงนี้ค่ะแล้วก็ใส่โค้ดตามฉันได้เลยนะโค้ดแรกนะคะ Rain Me Gift ค่ะ RAIN แล้วก็ B แล้วก็ GIFT แบบนี้ค่ะอย่าผิดนะแล้วกด redeem ได้เลยค่ะชวบนะคะมาแล้วของขวัญกล่องแรกค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกันนะชืบเลยนี่ไงเป็นหูฟังสีสายรุ้งนะคะเป็นกระต่ายเลยเหมาะกับฉันสุดๆเลยค่ะอันนี้เป็นโค้ดลับนะแล้วก็มีเป็นกางเกงค่ะเป็นสายรุ้งด้วยนะคะแล้วก็มีเป็นเสื้อด้วยน่ารักหรือเปล่าล่ะแต่ว่านะยังไม่หมดนะคะโค้ดเนี่ยไม่ได้มีแค่โค้ดเดียวนะคะมาดูกันต่อเลยค่ะโค้ดที่2นะคะที่ฉันจะมาพิมพ์เลยก็คือ RBOW นะคะแล้วก็ FREE แบบนี้ค่ะแล้วกด redeem ได้เลยนะชื่อนะคะมาแล้วค่ะกล่องที่2นะมาดูกันว่ามีอะไรอันนี้นะคะมีเป็นเก้าอี้ gaming ด้วยนะคะแล้วก็มีเป็นกระเป๋านะคะเป็นน้องกระต่ายเลยน่ารักไหมคะแล้วก็ไม่หมดนะมีเป็นแว่นตาด้วยค่ะชื่อแวบเลยนะแต่ว่านะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราไม่มีรองเท้าหรอคะมีนะเดี๋ยวฉันเนี่ยพาไปกดโค้ดอันที่3เลยค่ะโค้ดที่3นะคะให้พิมพ์ตามนี้เลย RB แล้วก็ STYLE แบบนี้ค่ะแล้วกด redeem ได้เลยนะ แตนแตนแตนนะคะมาแล้วค่ะชแวบเลยนะนี่ไง อันนี้นะคะมีเป็นสติกเกอร์เนี่ยแปะหน้าด้วยนะคะชื่อเลยนี่มีเป็นก้อนเมฆนะคะลาย rainbow เนี่ยติดอยู่ข้างแก้มด้วยนะ แล้วก็นี่เลยค่ะ รองเท้านะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตค่ะ สวยไหมคะ อันนี้เนี่ยเป็นลุคของฉันทั้งหมดเลยนะ ว้าว หมายเลข8นะคะ สวยมากๆเลยนะ มาในธีม gaming rainbow นะคะ น่ารักสุดๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบกันนะคะ อย่าลืมโหวตหมายเลข8เป็นผู้ชนะด้วยนะคะโอ้โห มีเป็นกระต่ายด้วยนะ น่ารักจังเลยอะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ถึงเวลาโหวตกันแล้วนะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบชุดไหนนะคะ ของหมายเลขอะไรมากที่สุดนะคะ พิมพ์คอมเมนต์บอกพี่โพนี่กันหน่อยนะ มาดูกันนะคะว่ามีใครบ้างนะ คนแรกนะคะก็คือคุณอลิสนะคะ นี่มาในโทนแบบ rainbow นะคะขาวๆสวยๆ light ๆเลยนะ มีความแบบโฮโลแกรมหน่อยๆนะคะ ต่อไปเลยนะ คนที่2นะคะ ถัดไปเลยคุณโอลิฟนะคะ มาในโทนแบบ rainbow นะคะ เป็นชุดเดรสกระโปรงเนี่ยสวยมากๆนะจ๊ะ แล้วก็อมม่วงหน่อยๆเนอะแล้วก็ถัดไปนะคะ คนที่3เลยนะ คนนี้ก็น่ารักเช่นกันนะคะ ดูเด็กน้อยน่ารักสดใสนะคะ หมายเลข3คุณเคที่นะคะ แล้วก็ต่อไปเลยนะคะ หมายเลข4จ้า คนนี้นะคะก็ดูแบบว่าดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ สวยๆงามๆเลย หมายเลข4นะคะ คุณไมมินนั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปเลยนะคะโอ้โหน้องคนนี้นะคะน่ารักสดใส หมายเลข5นะคะ น้องไลล่านั่นเองนะจ๊ะ มาในธีมยูนิคอร์นนะคะ rainbow เนี่ยทั้งชุดกันเลยนะจ๊ะ โอ้โห จะสวยไปไหนนะ แล้วก็ถัดไปนะคะ หมายเลข6จ้ะ คนนี้นะคะก็สวยอีกแล้วนะ มาในธีมแบบ rainbow นะคะ มีเอียมด้วยนะจ๊ะ พิเศษสุดๆเลยเป็นหมายเลข6นั่นเองนะคะ คุณเรนนี่นะ แล้วก็ต่อไปนะคะ หมายเลข7คุณบราวนี่นะคะ โอ้โห มาในโทนนะคะ rainbow แล้วก็เข้าเซตกับสีชมพูทั้งเซตเลยนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ คนนี้เนี่ยมาในธีมเกมเมอร์นะคะ เป็นกระต่ายน้อยสีสายรุ้งนะคะ น่ารักฝุดๆเลย เอะแต่ว่านะคะ คุณชื่อว่าอะไรหรอคะ ไม่เห็นรู้เลยอะไม่เห็นแนะนำตัวเลยค่ะ ฉันลืมแนะนำตัวเหรอคะอ๋อพอดีว่าฉันชื่อขนมผิงค่ะขอโทษด้วยนะคะ ก็อย่าลืมโหวตให้ขนมผิงนะคะ หมายเลข8ถ้าเพื่อนๆชอบลุคแบบนี้กันนะจ๊ะ เอาล่ะคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบกันนะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่โพนี่ด้วยนะคะ ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เวลาที่พี่โพนี่นะคะ ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ